มาจากหัวหินเลยค่ะเพิ่งทราบเมื่อวานนี้ว่าพระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่อยากเป็นหนึ่งในประชาชนที่ได้มาแสดงความจงรักภักดี ได้มาชื่นชมพระบารมีทั้งในหลวงและพระราชินีของเราค่ะ ได้คุยกับน้องๆ นักข่าวพระราชสำนัก ซึ่งไปเยี่ยมเยือนที่ศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ของเราก็ได้ทราบว่า ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงงานหนัก แต่ท่านเป็นกษัตริย์ผู้ปิดทองหลังพระท่านทำอะไรที่อยู่เบื้องหลังที่เป็นการสานต่อจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ตามที่ พระปฐมบรมราชโองการตั้งแต่วันขึ้นครองราชย์นะคะ ก็อยากให้ประชาชนคนไทยที่โดยเฉพาะอย่างเด็กรุ่นใหม่อย่างเงี้ยชวนเข้ามาปุ๊บว่าในหลวงรัชกาลที่ 10 จะเสด็จเขาก็มาทันที อยากให้น้องๆรุ่นใหม่เสพสื่อที่นำเสนอข้อเท็จจริง เพื่อที่พวกเราจะได้ช่วยกันร่วมถวายพระพรถวายพระกำลังใจให้พระองค์ท่าน ให้พระองค์ท่านหายเหน็ดเหนื่อยจากการที่ได้ดูแลประชาชนทั้งประเทศค่ะ